ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตตัวเลข งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 คลิปนี้จะเป็นตัววิ่ง วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งบนวิ่งล่าง งวดนี้ แล้วก็สิจับคู่ เอาตัววิ่งจับคู่ สิมาบ่ ผู้ใดมักวิ่งมักรูด งวดนี้ก็จัดได้เลย ตามทุนทรัพย์ คิดว่าต้องมาแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขว่างวดนี้สิวิ่งหยัง คืองวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 นี่ วิ่งบนวิ่งล่าง ก็คือเน้นไปที่ 3 วิ่งบนวิ่งล่าง 3 แล้วก็จับคู่ เอาตัววิ่งมาจับคู่ ก็สิได้ 31 35 38 39 บนล่างไปกลับ แต่ผู้ใดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เลย เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไป หรือว่าในงวดต่อไป คลิปนี้วิ่งรูดบนล่าง เน้นไปที่ 3 แล้วก็ชุดสี่ชุดไปกลับบนล่าง กะลองเบิ่งพี่น้อง กดติดตาม กดแชร์ได้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี มีเงินใช้ ต้อนรับปีใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี